ก็สวดถอนนะครับ ทิศกลางบ้านก่อน
อิติวะเรนะวิภาวะสัสสะสมุปโตโสตุนัสสยสะนะกามติโสปัสสยสมุหโตโสสังเกนะติเตวะเรนะอวิภาวะโสกามติสังฆสัตตสมาตุนิเอวะเมตังธารยามิ ปันติสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานะสังวาสาหิมุโปสตายติสังฆสะปะตะกลังสังโฆตังสีมังสมุหานยาเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานะสังวาสาอิกุโปสตาสังโฆตังสีมังสมุหานาติยาสายสมาโตภมติเอติสาสีมายาสมุขโตโสตุนัสสยสนะคมติโสภาสยสมุหตาสสังเกนะสีมาสมาติสังฆสตสมาตุเนวะเมตังหารยามิ
ก็เรียบร้อยครับทิศกลางกลางนะครับ
เมวันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานะสังวาสาอิกุโปตตายติสังฆสะปะตะกาลังสังโฆตังสีมังสมุหานยาเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานะสังวาสาอิกุโปสตาสังโฆตังสีมังสมุหานติยาสายสมโตคามติเอติสาสีมายาสมุขโตโสตุนัสสยสนะคามติโสภาสยสมุหตาสาสังเกนะสีมาคามติสังฆสัตตสมาตุเนวะเมตังภารยามิ
ต่อไปก็ทิศ ใต้นะครับ
สังวาสยสมุหตาสสังเกนะสีมาคามติสังฆสัตตสมาตุเนวะเมตังภารยามิ
ทิศใต้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ทิศ ตะวันตกนะครับ
เมวันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานาสังวาสาเอโกโปสทายติสังฆสะพะตะกาลังสังโฆตังสีมังสโมหานยาเอสายติสุนาตุเมวันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานาสังวาสาเอโกโปสทาสังโฆตังสีมังสโมหานติยาสายสมโตกามติเอติสาสีมายาสมุขโตโสตุนาสายสนะคามติโสภาสยสมุหตาสาสังเกนะสีมาคามติสังฆสัตตสมาตุเนวะเมตังหารยามิ
ทิศเหนือนะครับสุดท้าย
ผ้าบางเลยเนาะ มันต้องเผา มันต้องเผาผ้าด้วย
สุนา ตุเมบันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานาสังวาสาเอโอโวสาทายาติสังฆสาปตะกัลลังสังโฆตังสีมาสโมอานายาเอสายติสุนาตุเมบันเตสังโฆยาสาสังเกนะสีมาสมาตาสมานาสังวาสาเอโกโพสตาสังโฆตังสีมาสโมอานติยสยสมาโตสมาติเอติสาสีมายาสมุขโตโสตุนัสสยสนะคามติโสปัสสยสมุหตาสสังเกนะสีมาคามติสังฆสตสมาตุเมวะเมตังธารยามิ
ก็สวดถอนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ